ในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานหรือช่วงเวลาที่เราพักผ่อนก็ตาม สายตาของเราจะถูกใช้ในการเพ่งและจดจ่ออยู่กับหน้าจอสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป แท็บเล็ต เครื่องเล่นเกม ไปจนถึงหน้าจอทีวีก็ตาม และผลที่ตามมาหลังจากที่เราใช้สายตาจ้องหน้าจอเป็นระยะเวลายาวนานก็คือ อาการตาล้าครับ ไม่ว่าจะเป็นปวดตาแสบตา ตาแห้งไปจนถึงบางคนที่จะเจออาการแบบว่าน้ำตาไหลหลังจากที่เราเพ่งหน้าจอเป็นระยะเวลายาวนานครับ และในวันนี้ผมไอจาก ai it จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Philips Eye Mask Massager เครื่องนวดครอบดวงตา ที่จะทำให้สายตาของเราผ่อนคลายมากขึ้น ถูกใจใครที่เป็นสายจ้องหน้าจอตลอดเวลาต้องมีครับ ไปชมรีวิวกัน ภายในกล่องของ Philips Eye Mask Massager มาพร้อมกับถุงผ้าสำหรับใส่เครื่องนวด คู่มือการใช้งานแบบเร่งด่วน และคู่มือการใช้งานฉบับเต็ม สายชาร์จ ยู เอส บี Type A to Type C และตัวเครื่องนวด Philips Eye Mask Massager โดยการดีไซน์ตัวเครื่องของ Philips Eye Mask Massager มาพร้อมกับการออกแบบให้สามารถพับเก็บได้ง่าย เลือกใช้สีน้ำเงินเข้มแบบ Navy Blue ตัดกับความเงากระจกสะท้อนด้านหน้าของตัวเครื่อง ให้อารมณ์เหมือนเรากำลังใส่แว่น วี อาร์ ในการใช้งานอยู่เลยครับ โดยวัสดุของตัวเครื่องเลือกใช้วัสดุแบบซิลิโคนยูรีเทนออร์แกนิก พลาสติก เอ บี เอส และผ้ายืด ทำให้ Philips Eye Mask Massager ตัวนี้มีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้น ถือว่าเบามากๆสำหรับแว่นที่ใส่ครอบตาเรานะครับ โดยการสวมใส่ Philips Eye Mask Massager ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราใส่ใช้นวดเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย เราจะไม่รู้สึกถึงอาการล้าของคอบ่าไหล่ครับ เพราะว่าเขามีน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากครับ และแบตเตอรี่ในการใช้งาน Philips Eye Mask Massager ตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์อาวร์ครับ จะใช้กำลังไฟในการชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มที่ สองจุดห้า วัตต์ ใช้ระยะเวลา สอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีในการชาร์จครับ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C ที่ซ่อนได้เก๋ได้เท่และฉลาดมากๆครับ เวลาที่เราจะชาร์จ Philips Eye Mask Massager ตัวนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรามองผิวเผินเงี้ย เราแทบไม่เห็นช่องพอร์ตอะไรเลยครับ ซึ่งเขาซ่อนพอร์ตโดยการที่เราต้องพับตัว Philips Eye Mask ลงมาครึ่งหนึ่งครับ ด้านล่างของตรงแว่นเนี่ยเขาจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้เราครับ นอกเหนือจากการเป็นเครื่องนวด Philips Eye Mask Massager ตัวนี้ยังมีหูฟังมาให้ภายในตัว และเป็นหูฟังแบบ Bone Conduction ครับ เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth กับสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ต่างๆในการฟังเพลงของเราได้ครับ ซึ่งการทำงานของ Bone Conduction ก็คือเขาจะสั่นสะเทือนที่ตรงกระดูกหูของเรา และให้เสียงเข้าไปที่หูชั้นในของเราโดยตรง โดยที่ไม่ผ่านการใส่เข้าไปในหูของเราครับทำให้เวลาที่เราใช้งาน Philips Eye Mask Massager ตัวนี้ และฟังเพลงไปด้วยอยู่เนี่ย เรายังคงได้ยินเสียงรอบข้างบรรยากาศรอบข้างตัวเราอยู่นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆ ทำให้เราสามารถรับรู้เวลามีคนเดินมาหรือคุยกับคนอื่นๆได้อยู่ตลอดเวลา นอกเหนือจากนี้นะครับ ตัวของ Philips Eye Mask Massager ตัวนี้มีระบบเสียงผ่อนคลายมาให้เราทั้งหมด สาม รูปแบบครับ ที่เราสามารถกดปรับเปลี่ยนได้ หรือหากใครอยากจะเชื่อมผ่านบลูทูธที่ผมบอกไป ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยคำสั่งการใช้งานของ Philips Eye Mask Massager ตัวนี้จะมีปุ่มอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ปุ่มครับ ทางด้านขวาและซ้ายมือ เรามาเริ่มที่ทางด้านขวาก่อนนะครับ ปุ่มทางด้านขวาตรงนี้กดค้าง สอง วิเพื่อใช้ในการเปิดเครื่องปิดเครื่องครับ ส่วนการกด หนึ่ง ครั้งจะเป็นการกดปรับเปลี่ยนโหมดในการนวดของเราที่มีให้เลือกถึง ห้า รูปแบบครับ กด สอง ครั้งจะเป็นคำสั่งเปิดปิดการประคบอุ่น และปุ่มทางด้านซ้ายหากเรากดค้างจะเป็นการค้นหาสัญญาณบลูทูธครับ และการกด หนึ่ง ครั้งจะเป็นการกดเปลี่ยนเพลงถัดไป ส่วนการกด สอง ครั้งจะเป็นคำสั่งเล่นเพลงและหยุดเพลงครับ และสำหรับประสบการณ์ในการใช้งาน Philips Eye Mask Massager ตัวนี้ นอกเหนือจากการนวดแล้วนะครับ เขายังมีตัวประคบร้อนภายในดวงตาให้เราด้วยครับ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในการใช้งานมากขึ้นครับ ซึ่งพื้นที่ด้านในกรอบเครื่องนวดจะเป็นหนังนาโนซิลิโคน ที่จะสัมผัสกับผิวหน้าของเรา ให้สัมผัสผิวที่นุ่มลื่น และภายในหนังซิลิโคนตัวนี้เขาก็มีถุงลมนวดจุดฝังเข็มบริเวณตา ที่ออกแบบโปรแกรมจากการนวดมาจากการนวดมือ โดยมีโหมดการนวดอยู่ทั้งหมด ห้า โหมดครับ โหมดแรกก็คือโหมด Eye Beauty Mode นวดกดจุดต่อจุดครอบดวงตา แรงกดปานกลาง โหมดที่ สอง Eye Care Mode นวดอย่างนุ่มนวลรอบดวงตาและขมับ แรงกดปานกลางถึงหนัก โหมดที่ สาม Sleep Aid Mode นวดอย่างนุ่มนวลรอบดวงตาและขมับแบบเบาๆ และโหมดที่ สี่ Eye Warming Mode ประคบอุ่นรอบดวงตา สี่สิบสอง องศาไม่มีการนวดใดๆ และโหมดสุดท้ายคือ Music Mode สำหรับใช้ในการฟังเพลงอย่างเดียวโดยเฉพาะไม่มีการนวดไม่มีการประคบอุ่น ซึ่งข้อดีของการประคบร้อนจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและบรรเทาความเมื่อยล้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตาได้อย่างชะงัด ขจัดอาการปวดตาและตาแห้ง พร้อมฟื้นฟูสภาวะตาล้า ถือเป็นความสามารถที่ช่วยดวงตาของเราได้เยอะมากๆสำหรับการประคบร้อน สำหรับใครที่สนใจ Philips Eye Mask Massager เขามีราคาจำหน่ายไม่ถึง สี่พัน บาท มีบริการผ่อนให้ทั้งใน Lazada และ Shopee ครับ และขอเตือนไว้ก่อนว่าหากใครที่สนใจจะซื้อไปใช้งาน และคุณมีโรคประจำตัวทางสายตา หรือเป็นคนที่เพิ่งผ่าตัดตามาและมีโรคหัวใจ หรือเป็นคนที่กำลังตั้งครรภ์และเป็นเมนอยู่ ไม่เหมาะสมต่อการใช้งาน Philips Eye Mask Massager ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือความสามารถทั้งหมด และสิ่งที่เราจะได้ในการช่วยให้เราผ่อนคลายสายตากับทาง Philips Eye Mask Massager ตัวนี้ หากใครสนใจหรือมีอะไรอยากสอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนคุยกันได้เลยครับ ผมจะรีบไปตอบทันที ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมขอตัวไปนวดก่อนแล้ว มันสบายตามากๆเลย ไว้พบกันครับ บ๊ายบาย